วันนี้จะพามาดูนะครับผมนะงานเปลี่ยนกระจกเลนส์กล้องนั่นเองครับผมนะครับเวลาคนเจอปัญหานี้นะก็คือจะถ่ายรูปไม่ชัดครับผมนะแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับก็คือฝุ่นครับผมกับความชื้นนะครับสามารถเข้าเลนส์กล้องได้นะผมนะเพราะฉะนั้นใครที่เจอปัญหานี้แนะนำเลยนะครับผมก็เข้าร้านใกล้บ้านหรือเข้าร้านเราก็ได้ครับผมต้องรีบเปลี่ยนให้เร็วที่สุดเพราะว่านะครับตัวกล้องนะครับผมราอาจจะขึ้นได้หรือฝุ่นเนี่ยอาจจะเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวราคาจะมีอยู่ท้ายคลิปด้วยนะครับผมนะครับการเปลี่ยนก็ไม่ยากครับผมมีอยู่2วิธีครับผมก็คือแกะเครื่องและไม่แกะเครื่องนั่นเองครับผมในกรณีที่แกะเครื่องนะครับผมก็คือแตกเยอะๆนะเราจะได้คลีนฝุ่นเนี่ยที่ตัวกล้องให้ด้วยอย่างสะอาดเลยเวลาถ่ายก็ 100% ครับผมนะครับในการคลีนฝุ่นทุกคนก็เห็นนะครับว่าเราใช้กาว OCA ครับในการดึงฝุ่นออกครับผมไม่ใช่น้ำยาครับผมเพราะว่าจะมีผลเสียต่อตัวกล้องนะในเคสนี้ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ด้วยครับผมพอเสร็จทุกอย่างปุ๊บเนี่ยเราก็จะคลีนฝุ่นทุกอย่างอีกทีครับผมนะครับรวมถึงติดซีลกันน้ำใหม่ให้ด้วยครับผมแล้วก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์นะผมนะติดวอยรับประกันก็แค่นี้ครับผมเสร็จเรียบร้อย ที่สำคัญนะผมนะเราจะมีการ QC ออกเช็คตัวกล้องให้ลูกค้าทุกคนด้วยนะครับผมกลับบ้านสวยๆไป